สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในระบบแฟนตาซีนะครับ แฟนตาซีชุดแปลกนะครับ มันชื่ออย่างนี้จริงๆนะ <laughs> นะครับมันเขียนว่าชุดแปลกตรงนี้นะครับเป็นระบบแฟนตาซีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจระบบแฟนตาซีสักนิดนึงก่อนนะคือผมทำคลิปไปรอบนึงนั่นแหละ แต่วันนี้ผมจะมาเจาะลึกนิดนึงนะครับสำหรับการย้ายของนะครับ ตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วนะครับ drop รองเท้าเกรดสีมาหนึ่งนะครับ คือระบบแฟนตาซีนะแต่ผมจะอธิบายคร่าวๆเลยกันนะครับ ระบบแฟนตาซีเป็นระบบที่เป็นหนึ่งในพันระบบ <laughs> ผมใช้คำว่าหนึ่งในพันระบบนะครับของระบบของเกมนี้นะครับ จะเป็นการที่ให้เราสามารถมาตีบอสนะครับ ตีบอสแฟนตาซีนะครับมา แล้วเราก็จะได้รับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์พวกนี้มานะครับ เราสามารถสวมใส่แล้วก็ย้ายค่าอุปกรณ์ได้นะครับ นี่แหละคือความพิเศษของแฟนตาซีนะครับ บอสแฟนตาซีนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วไอ้บอสแฟนตาซีเนี่ยเราจะมีค่าเหนื่อยด้วยนะครับ เราสามารถสะสมค่าเหนื่อยตีตัวที่สูงกว่าได้นะครับเนี่ย เราไม่สามารถแบบไปตีข้ามขั้นได้นะครับ ปัจจุบันค่าเหนื่อยผมยังตีได้แค่ตัวเวล 4,100 นะครับ ต่ำสุดจะเป็น 3,500 นะครับ 3,500 3,700 3,900 นะครับ สูงสุดรู้สึกว่าจะเป็นตัว 4,300 นะครับ คือผมยังไม่ถึงแหละนะครับ ยังไม่สามารถตีมันได้นะครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องถึงการย้ายของนะครับ มีน้องทักมาถามผมใน Facebook นะครับมา คือจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันมีค่าที่มันสามารถย้ายได้ที่มันดีกว่ามันจะขึ้นแบบนี้เลยนะมันจะขึ้นคำว่าย้ายได้นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับนี่เลย คือส่วนมากอ่ะมันจะแบบย้ายมันจะขึ้นแบบนี้เฉพาะค่าที่มันมีพลังสูงกว่า ค่า status ของเรานะครับนะเราก็สามารถย้ายได้นะครับมันก็จะเพิ่มพลังให้เราตามปกติเลยนะครับ แต่นะครับผมเพิ่งค้นพบวิธีหนึ่งนะครับที่จริงผมก็ไม่รู้หรอกตามจริงผมก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นนะครับ คือมีน้องทักมาถามเนี่ยผมก็เลยลองทำต่างๆนานาดูนะครับ ปรากฏว่านะครับเราสามารถย้ายค่าตรงนี้ได้ด้วยนะครับ สมมุติ เราเนี่ยอยากจะเน้นdamage critical นะครับ damage critical เนี่ยเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้เนี่ยติ๊กตรงนี้ แล้วเราก็มาดูนะว่าเฮ้ยเราจะเอาอะไรออกไปดีนะครับ คือมันปัจจุบันเนี่ยสังเกตดูดีๆนะว่ามันจะซ้ำกันนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย damage critical 4,000นะครับ4,000เออ480ดิพูดผิดนะครับ480นะครับ คือเราสามารถหาค่าตัวที่เราแบบไม่ต้องการได้นะครับ คืออย่างผมเนี่ย เอาอะไรออกดี ผมจะเอาแม่นยำออกไปนะครับ เนี่ย ก็กดเปลี่ยนไปเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่า เนี่ยค่าแม่นยำอ่ะมันจะมาอยู่อันนี้แล้วนะครับ ส่วนค่า critical มันจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ นี่แหละคือผมมองว่าเราสามารถแบบถ้าจะเน้นด้านใดด้านหนึ่งนะครับเราสามารถมาเน้นตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าใครจะเล่นสาย HP เยอะนะครับก็สามารถแบบ เลือกหาที่มันมีช่อง HP นะครับ สามารถแบบ เน้นไปเลยนะครับเนี่ย HP นะ HP เนี่ยอย่างอันนี้ผมเน้นไปแล้วนะครับ มันจะมี HP โจมตี damage คริป้องกันอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย คืออย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะเน้น HP ไปเลยเนี่ย ผมจะเอาป้องกันออกแล้วกันนะครับ ได้เลยนะครับ คือมันก็จะเพิ่มพลังขึ้นมาให้เรานะครับ คืออย่างที่บอกนะมันสามารถเน้นป้องกัน มันสามารถเน้น damage เฉพาะทางได้นะครับ ถ้าใครจะเน้นหลบหลีกก็หาหลบหลีกมาใส่กันได้นะครับ นี่แหละคือเป็น trick เล็กๆน้อยที่ผมเพิ่งเจอนะครับ อ่ะส่วนพวกนี้นะครับเราไม่ต้องการแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ละลายทิ้งเลยนะ เนี่ยละลายทิ้งให้หมดเลยนะครับ ต้องสังเกตดูตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ เนี่ยมันจะมี ค่า status หลบหลีกโจมตีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแดงๆนี่คือค่า status เนี่ย ข้างหลังมันอาจจะเป็นพลังต่อสู้นะครับ ถ้าเราใส่พลังต่อสู้ที่มันต่ำเกินไปมันอาจจะลด damage ของเราได้นะก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ผมแนะนำให้แยกทิ้งให้หมดเลยนะเพราะว่า เอาไว้ไปมันก็เปลืองกระเป๋านะครับมันไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้แล้วนะครับ ย้ายเสร็จแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้เลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยแหละนะครับ คือเราสามารถเน้นอัพเฉพาะทางได้นะครับ แต่ก่อนผมคิดว่าการเน้นอัพเฉพาะทางอ่ะเราสามารถอัพได้เฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะครับเคล็ดวิชานะครับ แต่จริง ๆ แล้วผมว่า ตรงนั้นนะอัพได้ดีกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำนะมันเพิ่มพลังเฉพาะด้านได้เยอะกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดไลค์แล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับ <laughs> กดครั้งเดียวพอนะครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ